สวัสดีครับทุกท่านนะครับพลวัฒน์นะครับวิดีโอนี้นะครับจะแนะนำในส่วนของการสร้าง ในส่วนของ Facebook Fanpage นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่ท่านไหนที่เคยทำมาแล้วนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ โอเค เบื้องต้นนะครับเมื่อเราเข้ามาใน Account ของ Facebook ของเราเองแล้วนะครับ นะให้เรามาตรงหน้าแรกนะครับ นะแล้วก็เราจะเห็นฝั่งที่เมนูฝั่งซ้ายมือนะครับ นะเราจะเห็นตรงคำว่าเพจนะครับและให้เรากดตรงคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ นะครับเมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็กดตรงคำว่าสร้างหน้าใหม่ นะเราจะเข้าหน้าในส่วนของการสร้างหน้าแฟนเพจตรงนี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับตรงนี้ผมขอถือโอกาสโฆษณาไปในตัวด้วยเลยนะครับสมมติว่าผมเองต้องการขายสินค้าตัวหนึ่งนะครับผมก็ลองมาทำแฟนเพจของผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไป นะเลือกหมวดหมู่ได้เลยนะครับ หาดูก่อนนะครับว่าหมวดหมู่ไหนเหมาะกับเราเหมาะกับสินค้าของเรานะครับ นะผมก็ตั้งชื่อ หน้าแฟนเพจตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จนะครับเรากดยอมรับนะแล้วก็กดเริ่มตรงนี้ได้เลย นะครับระหว่างนี้เรารอให้ทาง Facebook ทำการ ลงทะเบียนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับโอเคเราก็พอเข้ามาเสร็จตรงนี้นะครับเราก็ รูปประจำตัวนะครับเราก็อัปโหลดจาก คอมของเรานิดนึงนะครับเราเก็บรูปไว้ที่ไหนนะครับ สมมติว่าผมเอารูปนี้ รอให้อัปโหลดนิดนึง นะครับรูปก็จะมาแล้วนะครับแล้วก็ไปที่ขั้นตอนถัดไป นะครับ ทีเนี้ยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ในขั้นตอนนี้นะครับเราอาจจะ ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับหรือจะบันทึกก็ได้นะครับสมมติว่าผมจะลอง ใส่ข้อมูลตรงนี้นะครับในส่วนของคำอธิบายนะครับลองใส่ดูนะครับ เราจะใส่เบอร์โทรสำหรับติดต่อสำหรับคนอยากซื้อนะครับ แล้วเราบันทึกข้อมูลได้เลย นะตอนนี้เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าแฟนเพจแล้วนะครับ เราก็กดถูกใจตรงนี้ไหมเราลองกดถูกใจด้วยตัวเราเองไปก่อน เนี่ยนะครับ นะแล้วก็ชวนเพื่อนแล้วก็ถัดไปเขาก็จะบอกนะครับว่าเราควรทำอะไรบ้างนะครับ ผมกดถัดไปนะครับอันนี้ผมข้ามไปก่อน นะครับตอนนี้นะครับหน้าของแอดมินมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเราซ่อนตรงนี้ไว้นิดนึง นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเราสังเกตนะครับมันจะมีภาพปกตรงนี้นะครับผมลองกดเพิ่มภาพปกนิดนึง นะแล้วก็ ไม่ใช่นะครับ เราเลือกจากอัปโหลดจากรูปภาพนะครับถ้าเรามีรูปปกอยู่แล้วนะครับเราก็มาใส่ได้เลย รอดูนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็บันทึกได้เลย นะครับตอนนี้นะครับจะเห็นแล้วว่าหน้าแฟนเพจของเรานะครับมันถูกแต่งขึ้นมาแล้วนะครับเราไม่ต้องไปจ้างคนอื่นให้เสียตังค์ละนะเราทำได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วทีนี้นะครับสมมติว่าเราเขียนหัวข้อผิดนะเรายังสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับเรากดแก้ไขเพจอัปเดตข้อมูลดูนิดนึง นะสมมติว่าตัวนี้มันมีตัว S นะครับผมก็แก้เป็นตัว S นะครับแล้วก็บันทึก นะครับแค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะครับเราลองดูการตั้งค่าอื่นๆนะครับเผื่อว่ามันมีการตั้งค่าตัวอื่นไหมนะครับ การจัดการเสร็จ ข้อมูลเบื้องต้น เราลองดูนะครับกดดูเฉยๆ โอเคนะครับจะเห็นแล้วว่าตอนนี้นะครับเราเริ่มใช้งานแฟนเพจของเราได้แล้ว นะเราดูหน้านิดนึงนะครับ